สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ ลูกค้าครับวันนี้เจอเจอกันในวันที่ สอง มิถุนายนนะครับ วันนี้ผมมานะฮะพร้อมกับ Toyota Corolla Altis นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ ลูกค้าสวยมากๆเลย ตัวนี้เป็น Corolla Altis นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ ออปชั่นจัดเต็ม จัดเต็มระบบนะครับผมเดิมๆจากศูนย์ทั้งคันเลยนะครับนะฮะลูกค้าสีสันนี่สวยงามนะฮะไม่เคยชนนะครับ ลูกค้าไม่มีชน ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับ ใครที่ได้ไปครอบครองนะครับ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าดูจากที่อื่นนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นผมเองนะฮะเห็นจากสื่อต่างๆ ตามเพจต่างๆอ่าตัวนี้เป็นปี สองพันหก นะลูกค้าปี ศูนย์หก นะครับ จดทะเบียน สองห้าสี่เก้า นะครับ ตามเพจตามสื่อต่างๆ ผมเห็นมาแล้วนะครับ แสนต้นนะครับ ลูกค้า แสนต้นแน่นอนนะฮะ ผมเจอมาแล้วผมถึงได้กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับนะฮะลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าซื้อกับผมนะครับ ลูกค้าจะคุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอน เพราะว่าผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งแสน บาท เก้าหมื่น กว่าๆลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับคันนี้นะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาผมจะแจ้งตอนท้ายท้ายคลิปนะครับ ลูกค้า ตอนนี้ผมจะขออนุญาตนำพาลูกค้านะครับ เข้ามารับชมการรีวิวเลยนะครับ รอบคันเลยนะครับ มาชมความสวยงามของเขาได้เลยนะครับ มากันเลยครับลูกค้านี่นะครับผมเริ่มต้นกันที่ข้างหน้านะครับ ตาไฟสว่างไสวนะครับ ไม่มีหมองเศร้านะครับ บอกได้เลยว่าเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ จะมีริ้วรอยบ้างเท่านั้นเองนะครับ ริ้วรอยขูดขีดเล็กๆน้อยๆ ตามอายุการใช้งานนะครับ ลูกค้านะฮะบอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่นะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านลำดับที่สองแท้ๆนะครับ ลูกค้าเป็นมือสองแท้ๆเลยนะครับนะฮะสภาพโอ้โหผมให้สวยมากๆเลยนะครับ เรื่องของสีนะครับ เรื่องของสีผมกล้าให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ลูกค้านะฮะร่องรอยมีนิดนิดหน่อยเท่านั้นเองลูกค้ามีเล็กๆน้อยๆนะครับรอยสะเก็ดหินรอยขูดขีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะแต่โดยรวมแล้วโอ้โหลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับลูกค้าคันนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นออปชั่นจัดเต็มนะฮะตัวท็อปได้อะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นกันด้วยระบบเบรกจะได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกจะได้ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เรียกว่าดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมแล้วตัวนี้นะครับลูกค้าเป็นช่วงล่างตัวพิเศษนะครับ ช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่าง วี เอส ซี นะครับ เพิ่มความยึดเกาะถนนเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ลูกค้าสุดยอดมากๆเลยนะครับ ซื้อที่อื่นผมพูดได้เลยลูกค้า หายากราคาที่ไม่ถึงแสนนะครับกับรถสภาพแบบนี้ปีเท่านี้นะครับผมแล้วตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอันติสหน้าหมูนะครับซึ่งเป็นรถยนต์ที่อึดและก็ทนมากๆไม่ค่อยเสียไม่ค่อยจุกจิกนะฮะลูกค้าแล้วก็เรื่องของอะไหล่มีเยอะมากมีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเกลื่อนประเทศไทยของเราเนี่ยครับแล้วโดยเฉพาะนะครับเขาไม่ค่อยเสียนะครับลูกค้าไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับคนใช้เยอะนะครับลูกค้าคนใช้เยอะมากๆนะครับผมนะฮะเรื่องของสีนะครับลูกค้าเรื่องของสีไม่มีแตกไม่มีผุไม่มีร้าวนะครับไม่มีซีดและก็ไม่มีด้านนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำสีผู้นำเลยนะครับผม หนึ่งจุดแปด G VVTi นะครับ Corolla Altis ช่วงล่าง VSC นะครับผมโอ้โหครบครันกันอย่างแน่นอนนะครับลูกค้านะฮะ เราไล่มาชมบรรยากาศทีละช็อตทีละฝั่งทีละขั้นตอนกันก่อนนะครับลูกค้านี่ครับผมสวยๆเลยนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันแบบชัดๆช้าๆเลยนะครับไปทีละขั้นตอนไปทีละลำดับนะครับผมนะฮะผมอยากให้ลูกค้าได้ดูถึงความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมการันตีให้ได้เลยนะครับลูกค้าคันนี้ลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ผมมีการรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ด้วยสองเดือนเต็มๆนะครับลูกค้าคันนี้ผมให้เลยสองเดือนเต็มๆนะครับซึ่งซื้อที่อื่นหายากมากๆลูกค้าการที่จะรับประกันให้กับลูกค้าเนี่ยมันหายากนะลูกค้านะอันนี้ความเป็นจริงนะฮะ ลูกค้าลองลองไปไปแบบว่าไปหาข้อมูลก่อนก็ได้นะครับการซื้อรถมือสองเนี่ยหาคนที่รับประกันให้เราเนี่ยมันยากนะลูกค้านะโดยบางเราซื้อแล้วจบนะครับผมแต่ผมไม่จบไม่จบนะฮะลูกค้าผมไม่จบบางทีเนี่ย ต้องตามดูแลลูกค้านะฮะนะฮะใจเขาใจเรานะลูกค้านะ ผมเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้านะครับเครื่องยนต์กับเกียร์นะครับผมให้เลยสองเดือนเต็มๆนะครับผมนะฮะโอเคเรื่องของสีผมสรุปให้เลยนะครับลูกค้าสีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ผุไม่แตกไม่ด้านไม่ซีดไม่ร้าวนะครับสีสวยงามนะครับมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ อ่าต่อไปนะครับ ต่อไป เราเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับลูกค้าบอกได้เลยว่าพอเปิดเข้าไปข้างในเท่านั้นแหละลูกค้าลูกค้าจะพบกับความที่ว่าความแบบว่าความหรูหรานะครับนะฮะ ความที่แบบว่าดูแล้ว สบายตาอิ่มอกอิ่มใจนะครับข้างในเป็นเครื่องหนังนะครับลูกค้า นะฮะโอเคไปกันเลยครับลูกค้ามากันเลยครับ นะฮะ มากันเลยมากันเลยคันนี้พร้อมใช้มากๆนะลูกค้านะเอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับปีหน้าเลยนะครับสองห้าหกแปดใช้งานกันยาวๆนะครับ เริ่มต้นกันด้วยภายในประตูหน้าฝั่งซ้ายครับลูกค้า สวยงามมากๆเลยนะครับ มีลายไม้คาดให้ด้วยโอ้โหลงตัวมากๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานนะครับลูกค้านะครับแล้วตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะลูกค้าเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะฮะอ่ะ มาต่อกันด้วย อ่าข้างหน้าฝั่งซ้ายครับลูกค้า ข้างหน้าฝั่งซ้ายนะฮะ ลูกค้าลองดูเลยนะครับ ความพิเศษของตัวท็อปเนี่ยมันได้อะไรที่แต่ว่าแตกต่างจากตัวธรรมดาเยอะเลยนะครับ ได้ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้าฝั่งขวานะครับ คอนโซลข้างหน้าลูกค้าชมได้เลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ ฟังวิทยุได้นะครับผม นะฮะนี่เลยครับลูกค้าและก็ชุดโอนนะครับลูกค้าชุดโอน ชุดนี้นะครับผมลูกค้าสามารถนำไปโอนจังหวัดที่ลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับนะฮะ อยู่จังหวัดไหนก็โอนได้นะครับผมนะครับนำไปโอนได้เลยนะครับ การโอนแนะนำลูกค้าอีกสักหนึ่งรอบอีกสักหลายๆรอบก็ได้นะครับ เรื่องของการโอนนะครับ ลูกค้าผมอยากแนะนำให้ลูกค้าเวลาไปโอนเนี่ยลูกค้าสละเวลานิดนึงนะครับ เข้าไปโอนเองที่สำนักงานขนส่ง จังหวัดของลูกค้าอยู่นะครับ แล้วค่าใช้จ่ายมันจะถูกกว่ากันเยอะนะครับ นะฮะลูกค้านี้แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะฝากร้านตรอร้านตรวจสภาพรถเอกชน ใกล้บ้านของลูกค้าได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ โอเค มาต่อกันด้วยเรื่องของเบาะ เบาะหน้านะครับ เบาะหนังแท้เดิมจากศูนย์นะครับ เบาะเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับ จะเริ่มมีแบบว่ารอยแตกลางานิดนึงนะครับ ลูกค้าแต่ว่าไม่มีฉีกขาดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของหนังนะครับ หนังอายุมันเยอะมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้เห็นถึงความเดิมๆนะครับ ลูกค้า โอเค ข้างหน้าผ่านไปนะครับ ลูกค้า นะฮะข้างหน้าผ่านไปต่อไปเราไปชม ข้างหลังนะครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ ลูกค้า นี่ครับผม สวยงามกินใจมากๆเลยฮะและเป็นสีดำสีผู้นำด้วยนะครับ ลูกค้าอ่ามาต่อกันด้วยประตูหลังฝั่งซ้ายครับลูกค้านี่เลยครับผม สวยงามนะครับ มีลายไม้คาดให้นะครับ ภายในไม่ชำรุดเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ต่อกันด้วยเบาะหลังนะครับ ลูกค้า เบาะหลังนะครับ เบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เดิมๆทั้งคันทั้งลำเลยนะครับ ทั้งนอกทั้งในทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็จะมีที่กั้นระหว่างผู้นั่งโดยสารซ้ายกับขวานะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ลูกค้าโอ้โหสะดวกมากๆเลยนะครับ นะฮะนี่นี่คือแบบว่า เป็นแบบว่าของที่ว่าเป็นตัวท็อปนะลูกค้ามันจะมีความแตกต่างจากตัวธรรมดาเยอะนะครับ แล้วก็จะมีม่านหลังนะครับ ม่านหลังม่านม่านบังแดดนะครับ ลูกค้านี่เลยนะครับ ผมเราสามารถพับเก็บได้ง่าย ๆนะครับ นี่เลยครับ เก็บเข้าไปแล้วนะครับ ลูกค้านี่เลยครับ ผมเวลาจะใช้งานแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ลูกค้าอย่างนี้นะฮะดึงขึ้นเอามาเกาะกับตรงนี้นะครับ ผมฟึบ อึ๊บโอเค ง่าย ๆ เท่านี้เองนะครับ ลูกค้าโอ้โหสะดวกมากๆเลยนะครับ โอเค ข้างใน สวยงามแบบนี้เลยนะลูกค้านะดูกันอีกรอบนะครับ ชัดๆช้าๆนะครับ ผม นี่เลยครับ ท่านใดได้ไปนะครับ ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะฮะ นะครับ รถเดิมๆนะลูกค้านะย้ำว่าเป็นรถเดิมๆไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่มีชนหนักมาแน่นอน ไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยนะครับนะฮะและเป็นรถบ้านแท้ด้วยนะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่นะครับ นะฮะลูกค้า นี่เลยครับโอเคต่อไปเราไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ฝั่งขวากันบ้างครับ มากันเลยนะฮะ มากันเลย มาลุ้นกันด้วยนะครับว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับอ่าแผงประตูฝั่งขวาด้านหลังนะครับ ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ ต่อกันด้วยภายในฝั่งขวาด้านหลังครับ แบบนี้เลยนะครับลูกค้า สวยงามและจับใจนะครับลูกค้าโดนใจใครหลายๆท่านหลายๆคนกันอย่างแน่นอนนะฮะ นี่เลยครับผม ภายในกว้างขวางนะครับ นี่เลยครับผม ฟิล์มสามารถที่จะสู้กับแดดได้ได้อย่างสบายๆนะครับลูกค้าแดดแรงแค่ไหนคันนี้ไม่กลัวแดดนะครับระบบแอร์ออโต้ด้วยนะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันด้วยประตูหน้าฝั่งคนขับกันเลยนะฮะ นี่เลยครับลูกค้าอืมนี่ครับ และความพิเศษที่ได้ตามมาอีกอย่างก็คือเป็นเบาะไฟฟ้านะครับลูกค้านี่ครับสามารถใช้งานได้นะฮะ นี่นะครับสามารถใช้งานได้ครบปกติเลยเลื่อนหน้านะครับลูกลูกค้าแล้วก็เลื่อนไปที่ข้างหลังนะครับ สามารถเลื่อนได้ปกตินะครับโอเคแล้วก็พนักพิงนะครับ พนักพิงได้นะครับผมใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับลูกค้าโอ้โหอำนวยความสะดวกสบาย ให้แก่ผู้ขับขี่นะครับลูกค้าโอเคผมขออนุญาตเปิดหัวเปิดท้ายรอนะฮะเปิดหัวเปิดท้าย เหงื่อเข้าตา เหงื่อเข้าตานิดนึง นี่เลยอ่ะมาชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารกันต่อครับลูกค้าเป็นเกียร์นะครับอันนี้เป็นคันเกียร์นะครับผมเป็นเกียร์แบบบันไดนะครับผมนี่เลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยแล้วลูกค้าดูนะครับดูข้างหน้านะครับดูตรงแบบว่าแผงคอนโซลนะครับด้านหน้านะครับสวยงามมากๆและเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะลูกค้านะเวลาที่ลูกค้าจะเปิดแอร์นะครับลูกค้าก็กดคำว่าออโต้นะครับเวลาที่จะปิดลูกค้าก็จะปิดตรงนี้ได้เลยอ่าเดี๋ยวผมจะค่อยอ่าสาธิตให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายใน ห้องเครื่องกับอ่าด้านหลังที่เก็บยางอะไหล่กันก่อนครับลูกค้าเดี๋ยวเข้ามารับชมอ่า อ่าการทำงานนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับมา ให้ลูกค้าได้ชมถึงความชัดเจนนะครับลูกค้า นี่ครับ แล้วเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะลูกค้าเป็นกุญแจรีโมทด้วยใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะโอเค ปึ๊บ นี่เลยครับลูกค้า นี่เลยครับนี่เลยครับ ข้างหลังสวยๆนะครับผม บานหลังของเดิมจากศูนย์เลยนะครับโตโยต้ายังอยู่นะครับตราประทับจากศูนย์นะครับ ชมด้านหลังกันต่อครับลูกค้า นี่เลย อันนี้เดี๋ยวยางอะไหล่ผมทำความสะอาดให้อยู่นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะเอายางอะไหล่ใส่ให้กลับคืนนะครับไม่ต้องกลัวลูกค้าคันนี้ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบกันเลยนะครับ จัดให้ลูกค้ากันอย่างแน่นอนนะครับนะฮะลูกค้านี่แหละครับสวยๆเลยลูกค้านะครับรถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับข้างในสวยงามสะอาดสะอ้านอย่างนี้เลยนะครับนะครับรถไม่เคยชนนะลูกค้านะด้านหลังนะครับ นี่เลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปชม ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันก่อนครับลูกค้านะฮะ ไปกันเลยครับ มาลุ้นกันลูกค้า มาลุ้นกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้รถยนต์คันนี้ไปครอบครองนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะฮะหรือว่าเมืองโคราชเมืองแม่ย่าโมนะครับผมนะฮะลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ถ้าสนใจนะครับผมไม่มีเวลามาไม่สะดวกเดินทางมานะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ผมจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ค่าจัดส่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะครับ อยู่ที่ว่าใกล้หรือไกลนะครับผมนะฮะลองโทรเข้ามาพูดคุยและสอบถามกันได้นะครับ ลูกค้าที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะคะนะฮะแต่ว่าลูกค้าเรื่องของราคานะ เรื่องของราคาที่ผมจะลงไปนะครับ ราคาสามารถพูดคุยกันได้ สามารถลดหย่อนได้กันอย่างแน่นอนนะครับนะฮะถ้าลูกค้ามารับเองได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลดหย่อนให้เรื่องของราคานะครับโอเค เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า ผมเริ่มร้อนแล้ว เหงื่อไหลเต็มตัวเลยนะฮะรีวิวกลางแดดให้ลูกค้าได้ชมเลยนะครับอ่ะโอ้ยเหงื่อไหลเข้าตาด้วยต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องแอร์เย็นๆนิดนึงนะฮะนี่เลย เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายๆนะครับ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์เปิดแอร์นะครับออโต้นะฮะลูกค้านี่เลยโอ้โหเปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลย ได้รับถึงความแบบว่า <laughs> ความชุ่มฉ่ำเลยนะฮะลูกค้านะฮะแอร์นะฮะลูกค้าแอร์เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับ เป็นแอร์ออโต้นะลูกค้านะลูกค้าสามารถที่จะปรับอุณหภูมินะครับ ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศานะครับ ผมจะปรับลงมานะฮะลูกค้านะฮะนี่เลยยี่สิบเอ็ดนะครับ มากันเลย เอาแบบเย็นฉ่ำๆเลยลูกค้าครับสิบแปด องศานะครับผมนะฮะถ้าลูกค้าหนาวในเวลากลางคืนลูกค้าก็สามารถกดข้างบนนะครับ เพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปที่ ยี่สิบห้า องศาได้เลยนะครับนะฮะลูกค้า ตัวนี้ใช้งานง่ายๆนะครับ ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ใช้งานง่าย หรือว่าลูกค้าจะเปิดไปที่ตัวพัดลมตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ดู เอ ซี ดูไฟตรง เอ ซี นี่ให้มันขึ้นเขียวๆนะลูกค้า ถ้าไฟเขียวๆตรงนี้ไม่ขึ้นแอร์มันจะไม่เย็นนะลูกค้า ต้องให้แอร์ เอ ซี ขึ้นด้วยนะครับผมนะฮะโอเคอ่ะเครื่องเสียง เครื่องเสียงใช้งานได้นะ เมื่อก่อนล้างอาชีพเนี่ยผมเปิดฟังวิทยุอยู่นะครับนะฮะลูกค้า แล้วก็จะเวลาจะใส่แผ่นซีดีก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็แผ่นซีดีใส่เข้าไปข้างในนะครับ ลูกค้า แบบนี้เลยนะครับ โอเคปึ๊บเข้าไปเลยจ้าปึ๊บเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค ขึ้นไปแล้วนะครับผม อ่ะมาต่อกันด้วยเรื่องของระบบไมล์ลูกค้านี่เลยนะครับ ไมล์ตัวนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเก้า กิโลเมตร ณ ปัจจุบันนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้า ลูกค้าซื้อรถจากผมนะครับ จะได้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมกันอย่างแน่นอนนะครับนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ นะครับจะมีเอ่อ เขาเรียกว่าระบบต่างๆเนี่ยมันทำงานของมันแบบว่าครบปกติมากๆเลยนะครับระบบเรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะครับลูกค้านะครับ ความ เขาเรียกว่ารอบเครื่องก็ขึ้นปกตินะครับแล้วก็ความเร็วนะครับแล้วก็ ความร้อนจะอยู่ประมาณนี้นะครับลูกค้าแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว แสดงว่าเราใช้งานไปกี่กิโลนะครับ สองแสน กิโลนะครับนะฮะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัววัด กิโลนะครับต่อลิตรนะครับว่าเราวิ่งความเร็วเท่านี้มันจะ คำนวณให้เรานะครับผมนะครับลูกค้ามันจะขึ้นบอกเลยนะครับผมโอ้โหครบครันสะดวกสบายมากๆเลยนะครับนี่ครับแล้วก็จะได้แอร์แบ็กนะลูกค้านะแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับนะฮะลูกค้าพวงมาลัย power นะครับเบาสบายกันอย่างแน่นอนนะครับเรื่องของเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดแน่นอนลูกค้านะฮะเครื่องยนต์หัวฉีดแน่นอนนี่เลยเดี๋ยวผมให้ดูเล่มอีกทีหนึ่งนะครับจดทะเบียนยี่สิบสามมีนาสองห้าสี่เก้านะครับลูกค้านะจำนวนสี่สูบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ซีซีนะครับหรือว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะฮะลูกค้านะครับเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปตัวพิเศษนะครับตัวที่ว่าช่วงล่างว่า เอ่อเป็นตัวที่ช่วงล่างหนึบกว่าอันติสปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าช่วงล่างคันนี้ได้เป็นช่วงล่าง วี เอส ซี นะครับเพิ่มความยึดเกาะถนนให้เป็นดีเยี่ยมนะครับผมโอเคไปชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องกันก่อนครับลูกค้ามากันเลยครับลำดับสุดท้ายแล้วนะครับมาเลยมาเลยมาเลยนะครับลูกค้า อ่ะผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบมากนะครับไม่มีสะดุดแม้แต่นิดเดียวนะฮะลูกค้านะฮะคันหน้าเดิมนะครับ นะครับรถไม่เคยชนนะครับแผ่นสติ๊กเกอร์แผ่นอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับผมนี่เลยนะคะ นะครับผมแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับศูนย์หกนะครับรถปีศูนย์หกนะครับลูกค้าแผ่นมอกยังอยู่ครบนะครับ นะครับรถเดิมๆนะครับผมโตโยต้าเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานยังอยู่นะครับแล้วก็ตาประทับบนฝากระโปรงนะครับโตโยต้ายังอยู่นะฮะลูกค้า นี่นะฮะ แล้วก็ลำดับต่อไปผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับลูกค้าอ่าชมกันเลย หนึ่งสองสาม เครื่องไม่พ่นไม่ไอแม้แต่นิดเดียวนะฮะลูกค้าสุดยอดมากๆเลยนะครับสิบหกวาล์ว วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับผมโอเคผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับผมปี สองพันหก นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นตัวท็อปตัวพิเศษของรุ่นเลยนะครับเป็นตัว G นะคะลูกค้าเป็นรถบ้านแท้ไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้นะครับลูกค้าผมจัดจำหน่าย ถูกกว่าที่ผมเห็นมานะฮะลูกค้าถ้าซื้อที่อื่นนะครับผมผมเอาที่ผมเห็นนะแสนสองนะครับผมลูกค้าที่อื่นอันนี้หมายถึงที่อื่นนะแต่ลูกค้าซื้อกับผมนะครับผมผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าเพียงราคา เก้าห หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้าเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะลูกค้า เก้าหมื่นแปดพัน บาทลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ add LINE เพิ่มเติมนะครับขอพิกัดขอ location ขอข้อมูลเพิ่มเติมขอวิดีโอคอลดูรถสดๆได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะคะโอเคครับลูกค้าวันนี้ผมขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านมากๆนะครับที่ทุกท่านได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับมาลุ้นกันว่าคันนี้จะอยู่ได้กี่วันในราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทมารับเองราคาผมลดให้นะครับผมไม่สะดวกเดินทางมารับผมบริการส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวโอเคครับวันนี้ผมโบ้พร้อมกับ Toyota Corolla Altis สีดำสีผู้นำนะครับขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ